เทคนิคในการผ่าตัดเต้านมออกทั้งหมดอ่ะ
อืม
เป็นเทคนิคเก่ามาก
โอ้โฮมากโอ้
หนึ่งพันหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อา
แต่ก็เป็นตัวที่ต้องใช้คำว่าถ้ามันอยู่มาได้จนปัจจุบันคือมันควบคุมโรคได้ดี อย่างหนึ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไปคือไลฟ์สไตล์และชีวิตคนค่ะ
อืม
ต้องบอกว่าคนสมัยก่อน life expectancy อยู่ประมาณ หกสิบ กว่า ตอนนี้คน เก้าสิบ เราก็เจอเป็นธรรมดา เพราะฉะนั้นการที่เราต้องมีชีวิตอยู่ต่อไปยาวๆ โดยที่มีหน้าอกข้างเดียว หรือไม่มีหน้าอกสองข้าง มันส่งผลต่อคุณภาพชีวิตและการแต่งตัวมากๆ ส่งผลต่อความมั่นใจในฐานะผู้หญิงคนหนึ่งปีหลังๆ
ถูก อืม
ก็เลยจะมีเทคโนโลยีเข้ามาเยอะแยะเลย ไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัดแบบสงวนเต้า ชอบอธิบายเป็นซาลาเปานะ
เออ <chuckles>
ซาลาเปาหนึ่งลูก มะเร็งอยู่ตรงนี้ ก็เอาเฉพาะเนื้อมะเร็งออกไป
อืม อา
ไม่ต้องเอาออกทั้งลูก
อืม
ตัดออกให้ได้ขอบเขตที่เหมาะสม มั่นใจว่ามะเร็งหมดแล้ว แล้วก็ฉายแสงหรือว่าฉายรังสีรักษาควบคุมโรค
อืม
แบบนี้ค่ะ อัตราการหายขาดของโรคอ่ะ ไม่ได้แตกต่างกันทางสถิติ
ดังนั้นก็คือไม่จำเป็นต้องผ่าตัดออกทั้งหมด
หรือถ้ากังวลหรือว่าก้อนมีอยู่หลายจุด ก็มีเทคนิคในการเอาเนื้อเต้านมออกทั้งหมดค่ะ แต่ยังมีทรงหน้าอกอยู่ แล้วก็เอาซิลิโคนใส่กับแทนไส้ รูปลักษณ์การแต่งตัวยังใช้ชีวิตได้ปกติ หรือถ้าเคยตัดไปแล้ว ปัจจุบันก็ยังสามารถกลับมาทำเสริมทดแทน